สวัสดีค่ะ วันนี้พามาออกกำลังกายที่เขาขยายจังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นสถานที่ที่ เขาขยายนะคะทำไว้ให้ชาวบ้านได้เดินออกกำลังกายกันในช่วงเย็นนะคะ ก็จะอยู่ติดเขานะคะ ตอนเย็นก็จะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เหมือนฝนจะมานะคะ ค่อนข้างมืดครึ้มเลยทีเดียวค่ะ ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะเป็น สนามแข่งจักรยานนะคะของจังหวัดชัยนาทนะคะ และถ้ามองไปไกลๆนู้นนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนฟุตบอลนะคะ เป็นเขาพองสเตเดียมค่ะ เป็นที่แข่งขันฟุตบอลของจังหวัดชัยนาทนะคะ เดินออกกำลังกาย ขออภัยค่ะ เดินออกกำลังกาย ท่ามกลางภูเขาแบบนี้รู้สึกสดชื่นมากๆค่ะ อากาศดีนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ค่ะ ที่เดินอยู่ข้างหน้าจ้านะคะ เป็นคุณแม่นะคะ เดินย้อนแสงกับพระอาทิตย์อะค่ะ ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เป็นภูเขาที่อยู่ติดบ้านนะจ๊ะ วันนี้กลับบ้านเลยพามาเที่ยวกันค่ะ ก็จะมีคนเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ ปั่นจักรยานบ้างค่ะ